สัมมาทิฏฐิกับมิจฉาทิฏฐิเอาฝ่ายไหนล่ะ ฮะ ความเป็นโพธิที่แท้ฝ่ายอันเห็นผิดคือมิจฉาทิฏฐิประการหนึ่ง ฝ่ายอันเห็นถูกคือสัมมาทิฏฐิประการหนึ่ง ล้วนแล้วแต่ต้องละทิ้งทั้งหมด เมื่อบาด เส้นทางมีอยู่แต่ไม่มีผู้เดิน นิพพานมีอยู่แต่ไม่มีคนนิพพาน รู้มีอยู่แต่ไม่มีผู้รู้ ทุกข์มีอยู่แต่ไม่มีผู้ทุกข์จะเห็นผิดก็ดีประการหนึ่งจะเห็นถูกก็ดีประการหนึ่งถ้าไม่วางเสียซึ่งสองภาคนั้นก็ไม่สามารถเข้าถึงความเป็นโพธิหมายถึงธรรมชาติของจิตรู้ ธรรมชาติของพุทธะ พระสัมมาทิฏฐินั้น ก็ยังเป็นเส้นทางอยู่ในหลักเหตุผลของผู้ของการพิจารณาอยู่ก็ยังมีผู้พิจารณาอยู่ในความเป็นตัวตนที่แฝงอยู่ในจิตนั้นอยู่ถ้าไม่วางเสียซึ่งสองภาค ก็ไม่สามารถเข้าถึงความเป็นโพธิปัญญาของพระอริยเจ้ามีความฉลาดรอบรู้ในฝ่ายของโลกียะ และผลของโลกียะปัญญาของพระอริยเจ้ามีความฉลาดรอบรู้ ในฝ่ายของโลกุตระและผลของโลกุตระเหตุแห่งโลกุตระ
อาจารย์จะไปห้องน้ำไปฉี่
โลกุตระสัมมาทิฏฐิเหตุแห่งโลกุตระและผลของโลกุตระ
แล้วเดี๋ยวเขาจะเดินไปห้องหาคุณเป็นดาวด้วยกัน
มิจฉาทิฏฐิเหตุแห่งโลกียะและผลของโลกียะ
เป็นดาวก็มา
ทั้งสองประการนี้ล้วนแล้วแต่มาจากกิริยาของจิตย้อนเข้าย้อนเข้าย้อนเข้า
เดี๋ยว จะชวนดาวเดินไปหา
จะเห็นผิดก็ดีจะเห็นถูกก็ดีก็จิตดวงเดียวนั่นเอง จิตนี้เป็นอนัตตา จิตนี้เป็นอนัตตา ไม่ใช่สัตว์ตัวตนบุคคล เส้นทางมีอยู่แต่ไม่มีผู้เดิน เพราะไม่มีตัวตนนะสิสุญญตาแปลว่าเห็นความไม่มีตัวตนในกายเห็นความไม่มีตัวตนในจิตเห็นความไม่มีตัวตนในการรับรู้ถ้ารู้ก็เป็นสักแต่ธาตุรู้เสียด้วยเพราะรู้ไม่ยึดถือรู้ใช่ว่ามีรู้อยู่รู้มีอยู่แต่ไม่มีผู้รู้ ถ้ามีวางเสียซึ่งสองภาคสัมมาทิฏฐิก็ดีมิจฉาทิฏฐิก็ดีไม่สามารถจะเข้าถึงความเป็นโพธิธรรมได้นั่นเอง สัมมาทิฏฐิก็รู้แล้วมีความเห็นตรงอย่างไร ทุกสิ่งทุกอย่างมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่แปรปรวนเปลี่ยนแปลงและดับสลายไป มิจฉาทิฏฐิก็รู้แล้วเมื่อเกิดปัญหาของใจโดยประการใด ทั้งสองภาคประมวลลงไปหาจิตดวงเดียว ดวงจิตดวงใจดวงเดียวนั่นสิ จิตไม่ยึดสำคัญมั่นหมายเอาจิตว่าเป็นเราด้วยจิตเป็นสักแต่ธาตุรู้ด้วยจิตเป็นสักแต่จิตนั่นด้วยเมื่อมองพิจารณาดูแล้วไปเป็นมิจฉาทิฏฐินำไปสู่ทุกข์และเรื่องราวต่างๆอันเป็นภาระภาระภาระแล้วก็ก้าวสู่ความเป็นพรุงพลังคือทุกข์ทั้งหลายนั่นเองสัมมาทิฏฐิก็มองไปเห็นว่าพิจารณาเห็นเส้นทางในการดำเนิน ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นหาความยั่งยืนไม่ได้เลย จะเป็นฝ่ายมิจฉาทิฏฐิก็รู้พอแรงแล้ว เมื่อจะเป็น อกุศลกรรมต่างๆหรือสมมติหมายมั่นทั้งปวง ฝ่ายสัมมาทิฏฐิก็เห็นแล้วสุดท้ายมาวิถีทางทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นก็เป็นเช่นนั้น มองเข้าไปลึกๆๆเข้าไปหาใจนั้น มีแต่จิตดวงเดียวเท่านั้นที่ใส่ความเห็นเข้าไป สิ่งทั้งหลายทั้งปวงจะเป็นถูกก็ดีจะเป็นผิดก็ดีจะเป็นใช่ก็ดีจะเป็นไม่ใช่ก็ดีจะเป็นสุขก็ดีจะเป็นทุกข์ก็ดี จะเป็นสิ่งที่ชอบใจก็ดีหรือเป็นสิ่งที่ไม่ชอบใจก็ดี ล้วนแล้วแต่จิตดวงเดียวเท่านั้นใส่ทิฏฐิความเห็นเข้าไป แท้จริงแล้วสิ่งใดๆทั้งหลายเหล่านั้นหาค่าหาประมาณไม่ได้ไม่มีค่าไม่มีราคาแม้สักนิด เพียงจิตใส่ความเห็นเข้าไปเท่านั้น ก็กลายเป็นผิดเป็นถูกขึ้นมา กลายเป็นสุขเป็นทุกข์กลายเป็นดีเป็นชั่วขึ้นมา สองภาคนี้จึงจะอยู่ในความหมายแห่งเหตุและผลของการเกิดขึ้นและดับไป สองภาคนี้จะให้ความหมายว่าเกิดขึ้นจากตัวจิตเป็นผู้หมายขึ้นมา ย่นย่อมาหาจิตดวงเดียว จิตดวงเดียวเป็นใครกันเล่า มีสามัญลักษณ์หาตัวไม่ได้เลยแม้สักหน่อยเดียว ว่างเปล่าไร้ตัวตน เป็นสภาพรู้อยู่แต่หาตัวไม่มีเลย จะใช้คำว่ารู้อยู่จะใช้คำว่ารู้ถึงจะรู้หรือไม่ เปล่าเลย จะจะใช้คำว่ารู้หรือจะเข้าใจว่ารู้ใส่ความหมายว่ารู้หรือจะใส่ความหมายว่าเข้าใจว่ารู้หรือไม่ใส่เลยสภาพรู้ก็คงมีอยู่เหมือนเช่นเดิมนั่นเอง มุ่งแต่หาทางหาทางหยุดนิ่งๆแล้วมองเห็นวิถีทางธรรมวิถีแห่งสมมติเป็นไปอย่างไร วิถีแห่งวิมุตติเป็นไปอย่างไร มันเลยจะเข้าหลักปัญญาของพระเจ้าที่มีความฉลาดว่า เหตุแห่งสมมุติแล้วโลกิยะ โลกิยะผลของโลกิยะก็คือความสับสนวุ่นวายอย่างที่เป็นนี่เองเหตุของโลกุตระผลก็คือการหลุดพ้นนั่นเองพูดไว้ก็ลึก อธิบายได้ยากเพราะหาคำอธิบายไม่มี เพราะสิ่งต่างๆเหล่านั้นไร้สมมติบัญญัติ ย่นเพราะหาใจดวงเดียว หยุดอยู่กับรู้ดวงเดียวเท่านั้น จิตใต้สำนึกหรือพื้นฐานจิตเดิมของแต่ละดวงจิตดวงวิญญาณนั้น มีเราเป็นต้น ย่นเข้าย่นเข้าย่นเข้าจิตที่จิตลงไป รู้ย้อนรู้ลงไป ทุกคนทุกจิต ทุกดวงจิตดวงวิญญาณ มีความปรารถนา ที่จะอยากพบหรืออยากจะเข้าถึงความสุขอันแท้จริงและถาวรไม่มีการเสื่อมคลายเลย พื้นฐานของจิตแต่ละคนนั้นปรารถนาสุขที่ยอดเยี่ยม เป็นความสุขที่เที่ยงไม่มีการแปรผันเปลี่ยนแปลงหรือไม่มีการเสื่อมสลายไปเรียกว่าสุขที่แน่นอนที่สุดนั่นสิ จิตได้สำนึกเจตนาของจิตจิตได้สำนึก มีความต้องการสุขที่แน่นอนและถาวรไม่เสื่อมคลายเลยเมื่อสร้างอย่างสร้างอย่างนั้นแล้วความสุขชาวชาวเฉยๆในแบบฉบับของความเป็นโลกเมื่ออย่างที่เราเป็นกัน หรือกำลังใฝ่คว้าหาความสุขด้วยอันนั้นด้วยนี่ด้วยรูปด้วยเสียงด้วยกลิ่นด้วยรสด้วยเงินทองกองสมบัติด้วยคำสรรเสริญเยินยอ มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสุขมีทุกข์มีสรรเสริญมีนินทาก็ตกอยู่ในห้องของความเป็นโลกธรรมแปดนั้นด้วย แต่ความสุขในโลกนี้ หรือความสุขชนิดไหนๆด้วยช่าง ก็ยังมีความแปรผันอยู่ แม้กระทั่งความสุขอยู่ในฌานหนึ่งในรูปฌานหนึ่งในรูปฌานหนึ่งขยายออกเป็นวิวากแปดเป็นสมาบัติเป็นฌานแปดไม่ว่าจะเกิดด้วย พระกรุปนิฌานก็ดีคือการมองเห็นความแปรผันแห่งรูปทั้งหลายหรือลักษณะทั้งปวงก็ดีหรือไม่ว่าจะเป็นอารมณ์รูปฌานก็ดีหมายถึงกำหนดจิตให้เป็นอารมณ์อารมณ์เดียว จนเข้าถึงความเป็นอุเบกขาเอกคตารมณ์ หรือจะเป็นอรูปฌานก็ดีหาความว่างเปล่าจนเข้าถึงคำว่านิวสัญญานาสัญญาตนะ หรือจะเป็นคณิกาสมาธิเวลาสมัยปันภาวนาสมาธิ แม้เป็นความสุขสุขุมกับวีรภาพแต่ก็เป็นความสุขที่ไม่แน่นอนเลย ย้อนออกมาย้อนออกมาความสุขในรูปในเสียงในกลิ่นในรส ความสุขในกามความสุขในการสัมผัสถูกต้อง ความสุขในปัจจัยสี่ความสุขในเงินทองกองสมบัติก็ยังถือว่าเป็นความสุขที่ฉาบฉวยอยู่ พอเกิดขึ้นคราวเดียวแล้วก็หายไปย่นพอหายใจย่นพอหายใจ สมาธิก็เห็นแล้วมีเส้นทางเป็นอย่างไร ปัญญาแห่งโลกิยะก็รู้แล้วว่ามีผลเป็นอย่างไร ทั้งเหตุแห่งโลกิยะและผลของโลกิยะก็หมายถึงจิตสมมติเอาแล้วจึงเป็นภานะพลุงพลังตั้งแต่ความเป็นตัวตนออกไปปัญญาแห่งโลกุตระและผลแห่งโลกุตระว่าเห็นเป็นสัมมาทิฏฐิว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงหาความยั่งยืนไม่ได้ ก็เห็นแล้ว ย่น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 เข้าหาใจเรา ความสุขชนิดใดเล่า เห็นไหมเล่าไม่ว่าจะเป็นความสุขอะไรที่บรรยายมานี้ ก็หมายถึงจิตที่ใคร่ครวญอยู่นั่นเอง ความสุขที่พบเจออยู่นี้หาความจีรังถาวรไม่ได้เลยย่นก็หาใจใจก็ต้องการปรารถนาความสุขที่แน่นอนนั้นนั้นนั้น แต่เมื่อค้นพบดูแล้ว ไม่มีความสุขชนิดไหนไหนในโลกแห่งโลกิยะเป็นความสุขที่ถาวรเลยเมื่อทราบอย่างนั้นแล้วหยุดพิจารณาไตร่ตรอง องค์พระบรมศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เช่นแล้วว่า นันติสันติปรมังสุขังสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี ก็หมายความความสงบ แห่งการยึดมั่นถือมั่นนั่นเองในเมื่อเห็นแล้วว่าความสุขชนิดไหนๆในแต่โลกธาตุนั้นหาความยั่งยืนไม่ได้เป็นความสุขในรูปแบบของความฉาบฉวย หรือนำสู่ความเพลิดเพลินหรือติดยึด ยังเห็นด้วยสติและปัญญา มองเห็นได้ว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นไม่สมควรยึดมั่นถือมั่นเพราะหาความยั่งยืนไม่มีเลย และนำไปสู่ภาระแห่งความทุกข์และตกอยู่ใต้กฎอำนาจอุปทานและตัณหา ไม่เคยสิ้นสุดเลย เมื่อเราเห็นอนิจจังนี้เองแล จึงเห็นความจึงเห็นนิมิตาความเบื่อหน่ายในทุกข์ที่วนเวียนอยู่ในเรื่องซ้ำๆซากๆจิตก็คลายความหลงลงไป เมื่อคลายความหลงลงไปแล้วความสนุกที่ใดๆที่เคยพบเจอนั้นไม่มีค่าสำหรับจิตนี้อีกเลยจึงได้คำตอบมาว่าความสุขที่แท้จริงนั้นคือการหยุดนิ่งหรือการสงบจิตอยู่นั่นเอง ไม่เกิดความยินดียินร้าย ไม่ยินดียินร้ายในภาวะใดๆยินดีก็ไม่มียินร้ายก็ไม่มีไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้น ยินดีก็ไม่ปรากฏยินร้ายก็ไม่ปรากฏ ใช้สติในการรักษาจิตให้เยี่ยม ไม่วิ่งแจ้นเป็นทางกระแสของความยินร้ายประการหนึ่งไม่วิ่งแจ้นเป็นทางกระแสความยินดีประการหนึ่งก็วางจิตลงตรงกลางนั้น ฝ่ายสมาธิดีก็เห็นแล้ว ฝ่ายมิจฉาทิฏฐิความหลงยึดก็เห็นแล้ว สองภาคออกมาจากจิตดวงเดียวเท่านี้ อนัตตา สุญญตา แม้กระทั่งจิตนั้นก็ไม่ใช่ชัดตัวตนบุคคลที่ไหนเลย อนัตตาสุญญตา อนัตตาสุญญตา วางจิตลงไป สัมมาทิฏฐิเป็นอนัตตาสุญญตามิจฉาทิฏฐิอนัตตาสุญญตาอนัตตาสุญญตา เมื่อวางสองภาคนี้จบลงไปใจก็สงบระงับ จะหาความเศร้าโศกใดๆมาผัวพันอยู่ในใจไม่ได้อีกเลย อโศกังความเศร้าโศกไม่มี วิริชังทุรีความเร่าร้อนคือกิเลสเผาใจไม่มี เขมังจิตเส หรพง ยะถาบริมหาปุราปริปุเรนติ สาครังเอวเมวัยโตดินังเปตานังอุปกปติ อิทิตังปริทังตุมหังคิปะเมวะสมิตตุสเมปุเรนตุสังกปานจันโดมนรโสยังธามณิโชติ ราโสยังทานสัมปิติโย เมวันสันตุ ตัมมาโรโควินัสตุ สุขีทีคายโกภวะ อาภิวาทนาสิริสานิจังบุทธาปจายโน มันดันติอายุวันโน สุขัง บารังอายัญจะโคทักขินาดินา สังฆมิสุปฏิทิตังหานะโสภกัมปติ โสญาติธัมโมจายังนิทัตติโต เปตันัมปุชาจกตาอุรารัง ภิกขุนัมมนุปรินังตุมเหหิปุญญังบาสุทังอนัปปกันติภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา ตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สันดาสุขีภวันตุเต ภาวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สังฆานุภาเวนะสัทธาสุขีภาวันตุเต เปล่าอย่างจักอย่าง เมนูแมน สัมมาทิฏฐิมิจฉาทิฏฐิสัมมาทิฏฐิไว้ตัดสินที่ซื้อปล่อยเลย ทุกดับสมุทัยดับมรรคดับนิโรธดับ อริยสัจสี่ก็ดับศีลดับสมาธิดับปัญญาดับมันจึงเข้าถึงโพธิ อันนี้ยังใส่ปัญญาคิดคนอยู่ก็ยังมีตัวตนอยู่ที่เรายังจะเป็นมรรคอยู่จังแต่ว่ามันยังบ่ได้เบิดนะ อ่าสรุปแล้วก็คือใช้สัมมาทิฏฐิเหมือนเดิมนั่นแหละเอาจนกระทั่งกระจ่างชัดแล้วมันจะปล่อยของมันเอง เห็นบ่